เรียนประธานสภาค่ะดิฉันภคมน หนุนอนันต์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาท่านประธานคะก่อนอื่นดิฉันขอชื่นชมการดำเนินงานของไทย พี บี เอส ที่บรรจุมาในรายงานเล่มนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นกลางในการนำเสนอข่าวความน่าเชื่อถือของข้อมูลข่าวสารการช่วยเหลือคนพิการให้เข้าถึงข้อมูลของสื่อคะแนนความน่าเชื่อถือของไทย พี บี เอส ก็เป็นอันดับหนึ่งเหนือกว่าสำนักข่าวอื่นค่ะรวมถึงยอดผู้ติดตามในสื่อออนไลน์ไทย พี บี เอส ก็บุกในแพลตฟอร์มนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าไทย พี บี เอส เป็นสื่อที่ดีมากๆนะคะแต่น่าเสียดายเพียงอย่างเดียวเลยค่ะรายการดีแต่ไม่มีคนดูค่ะ เรตติ้งทีวีดิจิตอลข้ามแพลตฟอร์มเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นนะคะว่าเรตติ้งในทุกแพลตฟอร์มของไทย พี บี เอส นั้นจัดอยู่ในลำดับที่ สิบหก จาก ยี่สิบ ช่องแต่โจทย์ที่เราต้องคิดต่อหลังจากนี้ไปค่ะว่าไทย พี บี เอส จะเดินต่อไปอย่างไรในสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปแบบนี้ท่านประธานคะณวันนี้ไม่ว่าประเทศไทยจะมีอะไรหยุดนิ่งหรือถอยหลังแต่สื่อหลักต้องเดินให้ทันพลวัตของสังคมค่ะ ดิฉันจึงมีข้อเสนอนะคะให้กับไทย พี บี เอส สองข้อค่ะเพื่อเพิ่มบทบาท หนึ่ง เพิ่มบทบาทจากผู้ผลิตคอนเทนต์การศึกษาให้เป็นผู้ผลิตแพลตฟอร์มการเรียนรู้ให้ได้ และสองค่ะเพิ่มบทบาทให้เข้าไปมีส่วนร่วมกับประเด็นสาธารณะ เพื่อเพิ่มเสียงสะท้อนของประชาชน ท่านประธานคะดิฉันในฐานะเด็กต่างจังหวัดนะคะเรียนมัธยมในต่างจังหวัดการกวดวิชาแต่ละครั้งต้องเข้าไปในเมืองใหญ่มีค่าใช้จ่ายมากมายค่ะปัจจุบันต้องเผชิญกับความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปัจจุบันมีครอบครัวหลายครอบครัวนะคะที่เขายินดีที่จะต้องจ่ายเงินเดือนละหลายหมื่นบาทเพื่อให้ลูกเข้าไปเรียนพิเศษนั่งดูจอกวดวิชาที่โรงเรียนกวดวิชาทำขึ้น ข้อมูลจากศูนย์ความรู้และนโยบายเด็กนะคะ Kids for Kids โดย หนึ่งศูนย์หนึ่ง พับค่ะบอกกับเราว่าเด็กหนึ่งในสามต้องเรียนพิเศษไม่ว่าจะเป็นเด็กยากจนหรือรวยนะคะสาเหตุที่เด็กไทยต้องหันไปพึ่งพาการเรียนพิเศษเพราะอะไรคะเพราะการเรียนในระบบไม่ตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการที่ครูไม่เปิดกว้างครูไม่สนใจความรู้ไม่อัปเดตพอหรือแม้กระทั่งสื่อการสอนที่ล้าสมัยค่ะ นี่คือปัญหารากฐานของการศึกษาไทย ในขณะที่การศึกษาในระบบกำลังตกต่ำลงนะคะมีเทรนด์ในออนไลน์หนึ่งเทรนด์ที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะถ้าสามารถเข้าไปบรรจุได้ในทีวีสาธารณะนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆและจะลดช่องว่างการศึกษาให้กับเด็กไทยได้ค่ะ นั่นคือรายการที่เกี่ยวข้องกับความรู้นะคะไม่ใช่ความรู้แบบเบาสมองหรือสารคดีที่ไทยที่ไทย พี บี เอส ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่เป็น hard knowledge เลยค่ะอธิบายความรู้ยากๆไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์ค่ะย่อยออกมาให้เข้าใจง่ายๆนำเสนอผ่าน production ที่น่าสนใจ ท่านประธานคะเนื้อหาลักษณะนี้กำลังเติบโตเรื่อยๆนะคะและยอดรับชมแต่ละตอนหลักแสนค่ะดิฉันใส่ในสไลด์เพื่อเป็นไอเดียนะคะเผื่อไทย พี บี เอส จะไปเปิดดูเพื่อนำไปพัฒนาเนื้อหาได้ต่อไปค่ะท่านประธานคะเหตุผลที่ฉันต้องเล่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและเล่าเทรนด์รายการความรู้เพราะอะไรเพราะดิฉันมองเห็นค่ะว่าไทย พี บี เอส จะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตคอนเทนต์รายการการศึกษาแต่ไทย พี บี เอส ต้องมีศักยภาพที่จะเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ให้ได้โดยเอาสองอย่างมาเข้าด้วยกันค่ะคือความรู้และสร้างสรรค์ผลิตเนื้อหาการเรียนรู้เพื่อลดช่องว่างการศึกษาให้เด็กทุกคนเข้าถึงแหล่งความรู้ให้ได้ด้วยการเรียบเรียงเนื้อหาอ้างอิงตามหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาเลยค่ะที่นักเรียนทุกคนสามารถใช้สอบใช้เรียนได้หากนักเรียนคนไหนเรียนกับครูคนไหนไม่รู้เรื่องเขาสามารถเปิดดูช่องนี้ได้หรือแม้แต่อยากทบทวนบทเรียนนะคะก็เข้า YouTube Channel ช่องของไทย พี บี เอส ทบทวนบทเรียนไปสอบได้เลยค่ะท่านประธานคะหากแพลตฟอร์มนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาไทยค่ะ อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ดิฉันอยากเห็นบทบาทของทีวีสาธารณะ ดิฉันอยากเห็นทีวีสาธารณะเป็นตัวกลางในการขับเคลื่อนและเป็นพื้นที่ถกเถียงประเด็นก้าวหน้าแหลมคมในสังคมค่ะเราไม่มีทางหลีกหนีการพูดคุยประเด็นก้าวหน้าและแหลมคมได้อีกต่อไปแล้วนะคะประเด็นการเมืองประเด็นสังคมต้องถูกพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาดังนั้นทีวีสาธารณะควรมีบทบาทในการบริการทั้งรับและส่งสารกับประชาชนให้ได้ กรณีล่าสุดที่เจอกรณีที่ไอลอได้รับแจ้งจากกกต.นะคะว่าการล่ารายชื่อประชาชนในการเสนอแก้ไขร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสรไม่สามารถลงชื่อทางออนไลน์ได้ทำให้ สี่หมื่น กว่ารายชื่อเนี่ยต้องเสียไปดิฉันอยากเห็นบทบาทของไทย พี บี เอส ค่ะในการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับประชาชน เปิดพื้นที่ให้ภาคประชาชนเข้ามาชี้แจงเพิ่มเติม ให้ประชาชนได้ร่วมกันมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศให้มากกว่านี้โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาถูกรังแกจากผู้มีอำนาจอย่างไม่เป็นธรรม ในอดีตนะคะไทย พี บี เอส เคยมีรายการที่ชื่อว่าทีวีจอเหนือค่ะที่นำเสนอประเด็นร้อนในสังคมประเด็นที่เป็นปัญหาท้องถิ่นและชุมชนที่กำลังเผชิญอยู่การต่อสู้ของประชาชนในพื้นที่การได้รับผลกระทบจากระบบทุนนิยมหรือนโยบายของรัฐปัญหาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นซึ่งหากไทย พี บี เอส นะคะนำรายการนี้กลับมาได้และเพิ่มความกล้าหาญทางการเมืองทำให้บทบาททีวีสาธารณะชัดขึ้นเปิดพื้นที่ถกเถียงในประเด็นต่างๆเปิดพื้นที่ให้ขับเคลื่อนข้อเสนอการสื่อสารร่างกฎหมายของประชาชนประชาชนต้องมีโอกาสในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลบนเวทีสาธารณะโดยทีวีสาธารณะให้ได้ค่ะเพื่อความสมดุลของโครงสร้างอำนาจระหว่างพลเมืองกับรัฐโดยเสียงของประชาชนต้องปรากฏผ่านสิทธิการสื่อสารนำไปสู่การแก้ไขและเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้ให้ได้ ท่านประธานคะดิฉันอยากสื่อสารผ่านตัวแทนของไทย พี บี เอส วันนี้นะคะท่านไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่ารายการแบบนี้เรตติ้งจะไม่ดีนะคะท่านสังเกตจากการออกมาเลือกตั้งของประชาชนรอบนี้ประชาชนมีส่วนร่วมกับการเปลี่ยนแปลงสังคมมากขึ้นแล้วค่ะขอให้ท่านสบายใจได้รายการแบบนี้พี่น้องประชาชนสนับสนุนแน่ๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าไทย พี บี เอส มีศักยภาพมากพอค่ะที่สามารถทำได้และหากเรามีทีวีสาธารณะที่เป็นที่พึ่งกับประชาชนได้นะคะ เราหวังว่าเราจะมีประเทศที่เป็นของเราบ้าง วันนี้ประชาชนจำเป็นต้องมีโทรโข่งค่ะเพื่อส่งเสียงให้ดังที่สุดเพื่อให้รัฐบาลได้ยินและรับฟังเพื่อป้องกันการลักลั่นและหักหลังประชาชนขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันสิริลภัสกองตระการนะคะผู้แทนราษฎรนะคะจากกทมบางกะปินะคะวังทองหลางเฉพาะแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์นะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของไทย พี บี เอส นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมเลยค่ะว่าไทย พี บี เอส นะคะเป็นสื่อที่วางตัวเป็นกลางนะคะเป็นสื่อสาธารณะที่ยึดโยงกับประชาชนแล้วก็มีการผลิตเนื้อหาที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะถือว่าไทย พี บี เอส เนี่ยเป็นสื่อที่มีการพัฒนาแล้วก็ปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยอยู่เสมอนะคะจากรายงานผลการปฏิบัติงานเนี่ยก็ในเล่มนี้นะคะค่อนข้างครบถ้วนในทุกแง่มุมเลยค่ะแล้วผลก็ชี้ให้เห็นได้ว่านะคะไทย พี บี เอส เนี่ยได้รับการยอมรับจากประชาชนนะคะในการทำหน้าที่สื่อสาธารณะแล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือจากประชาชนมากเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มีในรายงานค่ะเรื่องของการรับฟังความเห็นจากสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการนะคะที่มีข้อเสนอแนะเชิงเนื้อหาวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะมาอภิปรายค่ะเพื่อเพิ่มข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไปนะคะเกี่ยวกับการนำเสนอเนื้อหาเรื่องของประเด็นสุขภาพจิตค่ะ ดิฉันได้เห็นรายการบ้านพลังใจนะคะขออนุญาตขึ้นสไลด์ด้วยค่ะเป็นสไลด์ที่สองนะคะที่ท่านได้บอกคอนเซปต์ของรายการนะคะว่าเพราะบ้านเป็นพลังของใจเรียนรู้ความรู้สึกซึ่งกันและกันพร้อมรับฟังคำแนะนำจากนักจิตวิทยาที่จะช่วยกันวิเคราะห์ปัญหาเสนอทางเลือกและทางออกให้กับทุกครอบครัวอันนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ดิฉันหวังว่าในแผนการจัดทำรายการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเรื่องทิศทางด้านเนื้อหาและช่องทางการสื่อสารที่จะเน้นข่าวสารและสาระที่ทันสถานการณ์เน้นการเรียนรู้แล้วก็สาระประโยชน์สาระบันเทิงเน้นการสื่อสารให้กับคนหลากหลายกลุ่มตรงนี้ก็อยากจะชวนกันมาระดมความคิดเห็นค่ะว่าถ้าเราเพิ่มเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตให้อยู่ในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มคนที่เป็นผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้าภาวะเครียดหรือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีโรคจิตเวชเพิ่มขึ้นนะคะจากข้อมูลเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกสี่เนี่ยสัดส่วนของผู้ป่วยทางโรคจิตเวชเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะคะเกือบสองเท่าจาก หนึ่งจุดสาม ล้านเป็น สองจุดสาม ล้านอันนี้ก็น่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะคะว่าสังคมเราควรจะหันกลับมามองเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตได้แล้วหรือยังนะคะ จากศักยภาพการผลิตละครหรือว่าซีรีส์นะคะที่ไทย พี บี เอส ได้ทำมาเนี่ยซึ่งก็ได้รับรางวัลมาด้วยนะคะดิฉันก็อยากจะฝากค่ะในการที่จะ ให้สื่อที่มีศักยภาพแบบนี้นะคะได้ผลิตละครหรือซีรีส์ที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตให้ประชาชนได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นยกตัวอย่างนะคะอันนี้เรื่องของ Spin Out นะคะ จะเป็นเรื่องที่ตัวเอกเนี่ยเป็นนักไอซ์สเก็ตที่มีตัวเอ่อที่มีโรคไบโพล่าหรือว่าโรคอารมณ์สองขั้วซึ่งในเรื่องเนี่ยค่ะก็จะเป็นการเล่าอาการของคนที่เป็นไบเอ่อเป็นไบโพล่าขออภัยค่ะได้ชัดเจนครบถ้วนมากๆนะคะหรือว่า เรื่องต่อไปนะคะ Ted Lasso ค่ะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่พยายามเสนอแง่มุมของการมองโลกในแง่ดีจนเกินไปการสร้างพลังบวกให้กับตัวเองจนรู้สึกอึดอัดนะคะแล้วก็จะพยายามทำให้มนุษย์เนี่ยแสดงออกแบบมนุษย์คนหนึ่งซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะทำให้มนุษย์กลับมาทบทวนค่ะว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถมีอารมณ์โกรธหดหู่เศร้าเสียใจและสามารถแสดงออกได้ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะมีบทวิจารณ์จากคุณคารินพิสุวรรณนะคะอันนี้ได้ทำการวิจารณ์ซีรีส์เรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเลยนะคะขออนุญาตโค้ดคำพูดท่านมาเลยนะคะ โดยเฉพาะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศซึ่งต้องจ้องตากับความโหดร้ายเลวทรามของรัฐบาลไม่เว้นวันด้วยแล้ว ไม่ปฏิเสธหรอกว่าชีวิตเราก็อยากจะมองโลกในแง่ดีบ้าง แต่หากจะให้ฝืนมองโลกในแง่ดีท่ามกลางสถานการณ์บ้านเมืองที่เลวร้ายแบบนี้ สู้ยอมเดินออกจากทุ่งลาเวนเดอร์มาเพื่อปลดปล่อยความโกรธแค้นท่ามกลางเปลวไฟดีกว่า อย่างน้อยก็ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง อันนี้ดีมากเลยนะคะ หรือเรื่องต่อไปนะคะ It's okay not to be okay ค่ะ ก็จะเป็นการนำเสนอความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ ในแง่ของการโอบรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นทั้งในตัวเองและในเพื่อนมนุษย์ อันนี้ก็จะทำให้ผู้ชมได้ย้อนกลับไปค่ะว่าบาดแผลที่มันเคยเกิดขึ้นทั้งดีและร้าย มันหล่อหลอมให้คนเติบโตมาเป็นยังไง หรือว่าจะเป็นรายการที่เป็นแบบ interactive ที่สามารถลงในแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นการหาวิธีผ่อนคลายให้เหมาะสมกับตัวบุคคล ก็ถือว่าอันนี้สามารถไปปรับใช้กับแพลตฟอร์มที่ไม่ใช่ทีวีสาธารณะก็ได้ อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ต่างๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะดิฉันก็อยากจะฝากไปถึงผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ เรื่องของการตระหนักรู้ประเด็นเรื่องของสุขภาพจิต เพราะดิฉันเห็นว่าไทย พี บี เอส เนี่ยก็เป็นสื่อสาธารณะที่จะสามารถผลิตละครหรือว่าซีรีส์ที่มีเนื้อหาดังกล่าวได้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นการให้ข้อมูลความรู้ แล้วก็ช่วยกันทำให้สังคมนะคะ หันมาสนใจเรื่องของสุขภาพใจกันมากขึ้น อีกทั้งยังจะเป็นการทำให้ไทย พี บี เอส นะคะ เป็นสื่อที่ต่อยอดการเรียนรู้ สร้างความแตกต่างจากจุดแข็งที่ท่านมีอยู่แล้วให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ